ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องคน คนเริ่มไม่เข้ารูปเข้ารอยก็ต้องคอยไปตบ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 
ใช่
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
แล้วสักพักพี่ พี่น่าจะเจอ ตบยังไงก็ไม่เข้ารอยสักที <laughs>
บอสจอร์จี้ เชิญประชุมค่ะ
จอด
หมอจอสวัสดีครับ
สวัสดีครับจอจี้
ผมว่าแล้วว่าพี่ต้องคิดถึงผม
กูเตือนแล้ว
ผมรู้เลย
คิดถึง
ทุกวินาทีในความเหนื่อยของชีวิตพี่อะในตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ หน้าผมจะอยู่ในหน้าพี่ตลอด
จอร์จเข้าใจดีที่สุด
จอร์จ ไอ้ที่จอร์จเคยพูดไปอ่ะแม่งแวบเข้ามาในหัวตลอดเวลาว่าแม่งโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
ผมจะบอกงี้ เหนื่อยตอนแรกอะแม่งยังสนุก เหนื่อยตอนหลังๆอะมันชินกับความสนุกแล้วด้วย
อืม อ่า โอ้โห ให้กำลังใจหน่อยดิว่าช้อน
เดี๋ยวมีอีกเหรอ
กำลังใจเฮ้ย
พี่อยู่เฟสไหนแล้ว แต่จากที่ผมตามตามดูมันน่าจะยังอยู่ในเฟสแรก ซึ่งยังสนุกอยู่
นี่ขนาดสนุกเลยนะยังเครียดขนาดนี้
เอ่อ คือตอนนี้ระบบเมืองเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วปัญหาที่ตามมาคือเรื่องคน
อืม
อ่า
อืม
คนเริ่มไม่เข้ารูปเข้ารอยก็ต้องคอยไปตบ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 จนแบบ
ใช่ใช่
อะไรวะเนี่ย
แล้วสักพักพี่ พี่น่าจะเจอตบยังไงก็ไม่เข้ารอยสักที <laughs>
แค่ฟังก็ปวดหัวแล้ว
จอร์จ กูเจอแล้ว
ตบยังไงก็ไม่เข้าที่
การเถียงกันของสองฝั่งอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่มันหาจุดลงตัวไม่ได้พี่
เออ
อืม
แล้วตอนนั้นจอร์จทำอยู่กี่ปีอะจอร์จ
เออ
run เมืองอยู่กี่ปี
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ถึงปี ไม่ถึงปีพี่
ไม่ถึงปีด้วย
ไม่ถึงปีพี่
ปีแย่
สักกี่เดือนจอร์จสักกี่เดือน
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะต้องมีการ reset พี่ ค่อนข้างปกติของ roleplay reset เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เคลียร์
ใช่พี่ ใช่พี่
โอ้โห
เรียกว่าพี่จอร์จมา spoil อนาคตพี่อาร์ตเหรอเนี่ย
ตกปลาไงวะเนี่ย <laughs>
ไม่หรอก พี่อาร์ตอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้
เออ มันก็อาจจะไม่แน่
แล้วแต่ละเมืองก็จะแตกต่างกันไป
ใช่
detail
อย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะ ผมรู้สึกว่า เอ่อ หลังๆเนี่ย เรื่อง โอ ซี ไอ ซี อะไรแบบเนี้ย ก็จะ casual ขึ้น ไม่ไม่แบบ strict เหมือนแรกๆ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็อลุ่มอล่วยกันเยอะขึ้น
ใช่
เหมือนเข้าไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะไรใหญ่โตอะ แค่เข้าไปแล้วก็พูดคุยโซเชียลกับคนอื่นอะ เออ พอพอ
ใช่
สนุกสนุก
ความต้องการน้อยลง ปัญหามันก็น้อยลง
อ่ะนี่แหละนี่คือ
อืม
อืม
เมืองที่ต้องการให้เป็นแบบนี้ที่วางไว้อยู่นะ
อืม ใช่
อืม
ใช่ปัญหาก็เลยอย่างนี้จอร์จตำรวจก็เลยคบหากับโจรแล้วก็พยาบาลก็คอยชุบชีวิตให้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยด้วยความ
<laughs> ไม่ไม่มีกฎระเบียบแล้วนี่หว่า
ความสบายๆ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย แต่แต่เป็นอย่างนี้ผมยังแบบ เออ ตลกเข้าสู้นะ ผมยังสนุกนะ ดี ดีกว่าแบบ โอ้โห ตำรวจกับโจรมันไม่เอากันจริงๆอ่ะ มัน
อืม
อ่า
ตึงเครียดไปทั้งหมด แล้วก็ไอ้มุมคนทำอ่ะยิ่งเครียด
อืม
เพราะว่า
อืมอืม
ใช่
โอ้โห จะไปเข้าตำรวจนิดนึง แม่งฝั่งโจรก็โถมมาแล้ว เข้าฝั่งโจรนิดนึง ตำรวจแม่งก็ ผมออก
อืม
อ่า
<laughs> ในมุมคน
<laughs>
เข้าใจ
ทำเมืองอ่ะ ถ้าเกิดแบบ official มันออกอ่ะ อู้ เรื่องใหญ่
โอ้โห
กลับตัวก็ไม่ได้
ไป ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเลย
ผมผม ผมคุยกับเพื่อนๆผม ผมอยู่ใน Discord ในวันที่โคตรคูลเปิดสอบ whitelist น้องผมชื่อเคเซอร์ เคเซอร์มึงว่ากูไปสอบหมอดีป่าวะ เออ พี่อาร์ต น้องผมอีกคนหนึ่งชื่อ ชื่อ ชื่อไอ้ลุงแซม ผมว่าเดี๋ยวก็เข้าอีหลอบเดิมอ่ะพี่
คืออะไรอ่ะ
พวกผมแม่งโคตรเห็นใจพี่เลยเว้ย ผมแบบความเหนื่อยอันถาโถมอ่ะ ตอนสอบแบบว่าเหนื่อยแล้วนะ
อืม
ตอนที่จะทะเลาะกันนะ โอ้โหเหนื่อยกว่า
คือตอนเนี้ยคนที่ที่เคยทำเซิร์ฟหรือคนที่เคยเล่นหรือคนที่เคยแบบอะไรเงี้ยทุกคนติดต่อมาบอกว่าพี่พักผ่อนบ้างนะผ่อนบ้างนะจนเมียผมอะจอร์จเดินขึ้นมาแล้วบอกว่าเธอรู้ไหมว่าบ่ายสามแล้วอะคือแล้วคือแบบหัวร้อนอยู่ตรงหน้าคอม
<laughs>
ไอ้แบบนี้มันมันอยู่อย่างเงี้ย
ลืมวันลืมคืน
ผมเข้าใจ เออ ผมเข้าใจเลย ผมเข้าใจ อ่า พี่อาร์ตยังไงเวลาพี่เหนื่อยเดี๋ยวผมส่งรูปผมไปในไลน์พี่
มันต้องลอง
at least แล้วยังมีหนึ่งคนบนโลกที่เข้าใจพี่นะพี่อาร์ต
<laughs> เหนื่อยแล้วมันไม่คุ้มเหนื่อยเลยเหรอจอน
อย่างน้อยมันได้ความสนุกแล้วมันได้เรื่องราวที่น่าจดจำเว้ยพี่
บางทีสนุกอย่างเดียวก็ไม่อยากได้นะมันก็ต้องแบบ
เออ
มันต้องอยู่ได้หน่อย
<laughs>
เออเออความสนุกเป็นค่าตัวเลขนิดนึง
เออมันมัน
ถ้าเรื่องนั้นจอร์จจอร์จมองว่ายังไงบ้าง
ยังไงพี่อาร์ตกับโคตรครูก็คุ้ม
อืม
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 ผมบอกผมบอกจากมุมใช่
ในแง่ business
ใน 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 ในมุมของ Observe เนาะ เป็นคน เป็นคนที่มองเข้าไปเนี่ย ผมคนหนึ่งที่จิตใต้สำนึกเรากลับมาสนใจ จี ที เอ แล้ว Role Play อ่ะ แล้ว
อืม
ผมมองเพื่อนๆผมด้วย ที่เพื่อนๆผมอ่ะ เขากลับไปเล่น Role Play กัน บางคนอ่ะ สมัยผมทำเซิร์ฟนะ
อืม
ไม่มาเลยนะ
อืม
แต่ตอนนี้ไปเล่น
อืม
Role Play อ่ะ ก็เพราะว่าเนี่ย
อืม
ฝั่งพี่อาร์ตฝั่งพี่โค้ดมาโบตรงเนี้ยใหญ่ขึ้น
อืม อืม
ฝั่งพี่ว่านเนี่ย
อืม อืม
อ่า
อืม
อืม เป็นกระแสขึ้นมา
อ่าซึ่ง
อา มีกระแสกลับขึ้นมา
ใช่ผม
อืม
ผมรู้สึกว่าพวกพี่อะคุ้มตั้งแต่แบบ สองสาม เดือนแรกที่กลับเข้ามาแล้ว
อืมๆ
มันแบบ roleplay มัน
อืม
comeback ได้แบบขนาดเนี้ย เออว่ะ เจ๋ง
อืม ๆ ๆ ใช่ ๆ อา เป็นกำลังใจนี่มุมดีพาโบ
เอาเว้ย
มุมดี
เออ
เอาเธอมันมาสองครั้งเนี่ยเพิ่งฟังห้าวิได้ดีที่สุดเนี่ยขอตัดขอตัดช่วงนี้เก็บไว้แล้วเดี๋ยวฟังก่อนนอนทุกคืนแค่มาแรกก็คุ้มแล้วก็คุ้มแล้วก็คุ้มแล้วใช่แค่วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ
<laughs> ลูปไปเรื่อย
ถามถึงเรื่องเหตุการณ์เมื่อบ่ายก่อน โอ้โฮ ตกอกตกใจกันไปหมด เพจของรับทราบโดน hack เกิดอะไรขึ้น?
ๆเออ
คืออุ้ย ตอนแรกก็เหวอ มันเป็นแบบรูปโปรไฟล์เปลี่ยน
ครับ
ผมกำลังนั่งวาดรูปอยู่ข้างล่าง
อืม
เพราะว่าผมวาดแลกกันสัตว์
อืม
ผมเป็นกิจกรรมที่ผมต้องทำทุกวัน
อืม
แล้วทีนี้ระหว่างที่ทำทำอยู่ไลน์ก็เด้ง
อืม
ตึ้ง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  ผมก็ไอ้ห่าอะไรวะ กวนใจ หยิบมือถือมาจะปิดเสียง แต่ว่ามันดันเป็นน้องที่นานๆทีมันจะไลน์มาสักที ผมก็เลยกดดู
อืม
send photo มา แล้วมันก็แบบเป็นรูปหน้าเพจเนี่ยแหละ
อืม
ที่รูปโปรไฟล์มันถูกเปลี่ยนไป แล้วมันก็บอกว่า เฮ้ย
อืม
พี่เกิดอะไรขึ้นกับเพจ เพจโดนแฮ็กหรือเปล่าผมก็เอาละ
อืม
ผมอะชีวิตผมกับอิสระผ่านเรื่องการโดนแฮ็กสองรอบใหญ่ๆมาแล้ว เราแม่งจะแบบเหมือนมีปมเรื่องเนี้ย
อืม
เราจะดีดเลย
อืม
ตัว ตัวมันจะดีดเลย
อืม
วางทุกอย่างขึ้นมาวิ่งขึ้นมาหาคอมพิวเตอร์ แล้วก็รีบกดกดกดดู โอเค เรายังเป็นแอดมิน role ใหญ่สุดอยู่ เราค่อยๆไล่ดู
อืม
แล้วก็ตั้งใจระหว่างวิ่งขึ้นมาก็ตั้งใจว่ากูจะถอนทุกคนที่ access page ได้
อืม
กูจะถอนออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่กูคนเดียว ในระหว่างที่กำลังนั่งทำเอาออกเอาออก ตอนนั้นก็ประชุมกับอิดกับน้องที่เป็นแอดมินอยู่ด้วยเนาะเฮ้ยอิดมึงไปไล่ดูดิ ไอ้โพสต์นั้นอะโพสต์ให้มันเปลี่ยนรูปอะมันจะบอกอะมันจะบอกเลยว่าใครเป็นคนโพสต์
อืม อืม อืม
ผมก็นั่งไล่ลบไปไล่ลบไป จนอิสระบอกว่า นี่ไงกูเจอแล้ว มิ่งบุญเซลลอน กูก็เฮ้ย
ใครวะมิ่งมิ่งบุญเซลลอน
ใครคือมิ่งบุญอ่ะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
มิ่งบุญเนี่ยชื่อน้องกูแน่ๆแหละ ชื่อไอ้ต้นกล้า
อ่า
Who the fuck is เซลลอน เซลลอนแม่งคือใครวะ
เออ
สรุปก็คือเว้ย คือไอ้ต้นกล้ามันเป็นคนที่มันไม่ได้แบบเล่น Facebook เป็นประจำอะพี่ แล้ว
อืม
อ่า
อยู่ดีอะมันไม่รู้ว่าจากทางไหนเลยนะ คือ Facebook ต้นกล้าโดนแฮ็ก
อ๋อ
แล้วทีนี้ Facebook ต้นกล้ามันสามารถ
อืม
access เป็นแอดมินหนึ่ง เป็น เป็นโรหนึ่งในเพจ มันก็เหมือนกับแบบมัน
อืม
มันซึมมา
เชื่อมกันต่อ
อืม
แล้วใน
อืม
กันอยู่
อืม
ใช่ ในในจังหวะที่มันกำลังจะแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
เราอะ
อืม
ไปลบไอ้มิ่งบุญไซลอนออกทัน
อ
อ๋
โอ้
ืม
โห
อทันเวลา
ใช่ใช่ใช่
อืมมิ่งบุญไซลอน
เปลี่ยนนามสกุลเฉย
ล่าสุดอะเพจกูมีข้อความส่งมาเหมือนกันแต่ไม่ได้กดส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้ากดอะไรอยู่แล้วมันจะบอกว่าเพจเราอะละเมิดลิขสิทธิ์อะไรบางอย่าง
อ๋อ ใช่พี่ แล้วเป็นถึง ไอ จีด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมไอจีก็เป็นใช้วิธีนี้โคตรน่ากลัวเลย
เพราะว่าใช่ใช่ใช่ เพื่อน เพื่อนผมชื่อจ๊อบ ไอจีโดนแฮ็กไปประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยแหละ
อืม
มันจะ ดี เอ็ม มาหาใน ไอ จี แล้วก็บอกว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์อ่า
โอ้โดนเหมือนกันอ่า
อืม
ที่โพสต์นี้โพสต์นี้
อืม
ถ้าเราอยากแก้ไขอะไรสักอย่างอะ ให้เรากดตรงนี้แล้วก็เรียบร้อย
อืม อืม
ถ้ากดก็คือ
อืม
เรียบร้อย
จบเลยอืม
ใช่
ใช่ ก็ต้องดูให้ดี เพราะอย่างอาร์ตก็เคยมีปัญหาเรื่องของการส่งหลักฐานที่ทาง Facebook เขา request อาร์ตก็ระแวงแบบนี้แหละ อาร์ตลองเล่าให้ให้จอร์จฟังสิ
ใช่ เพิ่งคุยกับทาง Facebook ไปเลยว่าเคยมีปัญหาเรื่องนี้ Facebook เนี่ยของผมมันปลิวไปอันหนึ่งพี่จอร์จเขาส่งมาว่าให้ผมยืนยันหลักฐานว่า
อืม
ให้ส่ง ไอ ดี อะไรอย่างงี้เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยใครก็ให้ส่งบัตรประชาชนผ่านออนไลน์กันไม่ได้มันเอาไปข้อมูลไปทำนู่นทำนี่ไปซื้อบ้านมึงเป็นหนี้เลยนะ
อืม
อืมอืม
เราก็ไอ้เหี้ยฟังฟังแล้วใจหายเลยไม่ได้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 แล้วทำไงดีวะกำลังกินข้าวกันอยู่ผมก็เลยถ่ายรูปน้ำจิ้มซีฟู้ดส่งไปให้
อืม อืม
Facebook
<laughs>
ไม่เกินสองวันจอร์จเพจปลิวเพจปลิวเลยจนถึงวันนี้ยังกู้ไม่ได้อยู่
ได้ไอ
คือเพจอาร์ตเองนี่แหละแต่เป็นภาษาอังกฤษป่ะ
ใช่ใช่อะไรทั้งอย่างอ่ะไปทั้ง Facebook หลักและเพจคือไปไปแบบไปเลยอ่ะ
ไปแซ่บเลย
ไปถาวร
ยุคที่ Facebook ให้ยืนยันตัวตนอ่ะใครที่ใช้ชื่อจริงไม่ชื่อจริงที่เขาจะโอ้ยเขาจะ
อ่านั่นแหละ
เออ
ล้างกันกัน
ช่วงนั้นเนี่ยช่วงนั้น
เออ
กันครั้งใหญ่อ่ะเออเออช่วงส่งบัตรประชาชนอ่ะ
อ่ะช่วงนั้น ส่งไปเท่านั้นแหละเรียบร้อยแล้วเราก็โทรซีเรียสว่าเฮ้ยมันงานลูกค้าก็เยอะแยะนะโทร Facebook คือแบบคุยคุย Facebook บอกว่ามีปัญหางี้ครับพอเขาฟังเขาไม่ได้ไม่ได้สงสารเขาหัวเราะแบบ
<laughs>
หัวเราะไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่น่าสงสารหรอก เขาไม่น่ามีอะไรให้สงสารเลยอะ
คือนอกจากหัวเราะไม่หยุดหนึ่งแล้วนะสองไม่แก้ไขอะไรให้กูด้วย
ก็ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs>
ไม่แก้แก้แล้วพี่
เหมือนแม่งน่าโดนอ่ะ
สมควรแล้วสรุปก็คือลบออกทันเวลาไม่ได้เสียหายอะไรไปมากกว่านั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พี่
โอเคก็
ทุกอย่างโอเคโอเคแล้ว
แล้วมิ่งบุญเขาโอเคไหมตอนนี้คุณมิ่งบุญ
ใครจะคลิกลิงก์อะไรก็ระวัง
ก็เครียดอยู่พี่ มันเหมือนกับแบบเราเราไปทำผิดแล้วเราเกือบจะทำให้องค์กรแบบเสียหาย
อ๋อ
อืม
โดยที่เราแบบไม่ได้ทำอะไรอะไร
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะอืม
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าจอร์จเคยคิดเคยคิดมุมนี้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วมิ่งบุญเขาก็ไม่ได้โอเคกับจอร์จเท่าไหร่ก็เลยใช้วิธี
เฮ้ย
<laughs>
ปั่นปั่นนี่
ไปบ่างเขาทำไม
เออพ่อเมืองกูเนี่ย
ฝึกปั่นฝึกปั่นในเมือง
เออ
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss